สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับเอฟอีกแล้วนะคะ แต่ว่าวันนี้เราจะมาในพลังงาน Random ความรักกันนะคะ วันนี้เราจะมาในช่อง แฮปปี้ทาโรต์ นะคะ ช่องเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักนั่นเองนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดไพ่ดูสถานการณ์ความรักนะคะ ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับผู้ที่ได้เข้ามารับชมคลิป Random สุ่มไพ่ในวันนี้นะคะ การอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ จะมีผลภายในหนึ่งเดือนนะคะ นับจากวันที่ได้รับชมคลิปนะคะ จะชมช่วงไหนก็ได้ ถือว่าเป็นสถานการณ์ความรักในช่วงนั้นๆนะคะ แล้วก็ ฟังเอาไว้เป็นแรงบันดาลใจดีๆนะคะ การอ่านไพ่ในครั้งนี้มันจะเป็นการอ่านแบบดวงโดยรวมแล้วก็ดวงทั่วไปนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าหากได้สิ่งที่ดีต่อใจก็เก็บเอาไว้เป็นพลังใจเป็นพลังบวกนะคะ ถ้าหากที่ได้สิ่งที่ไม่ดีต่อใจก็ฟังแล้วก็ปล่อยผ่านนะคะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราเปิดไพ่กันเลยนะคะว่า ณ เวลานี้ สถานการณ์ความรักที่คุณกำลังเผชิญอยู่เป็นอย่างไรนะคะ สถานการณ์ความรักที่คุณกำลังเผชิญอยู่เป็นเช่นไรคะ การสานต่อ continuance นะคะ สัญลักษณ์ของราศีมังกรหรือว่าชาวธาตุดิน การดูดวง <laughs> สัญลักษณ์ของชาวธาตุน้ำมีนกรกฎหรือว่าพิจิกนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ ตัวคุณเองนะคะ หรือตัวเขา อาจจะมีคนใดคนหนึ่งที่เป็นชาวธาตุดินนะคะ มังกรพฤษภกัน หรือว่าเป็นชาวธาตุน้ำ มีนกรกฎ หรือว่าพิจิกนะคะ โดยเฉพาะชาวมังกรกับชาวพิจิกนะคะ แล้วก็ อาจจะมีใครบางคนเป็นชาวตุลนะคะ ชาวตุล หรือเป็นชาวธาตุลม กุมมิถุนตุล attraction นะคะ หรืออาจจะมีใครบางคนเป็นชาวธนู ชาวธนูหรือว่าชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ ธนูก็ได้ค่ะ ลัคนะคะ โชคชะตา ขึ้นมาครบทุกธาตุ ดินน้ำลมไฟ แล้ว เรียงกันมาแบบนี้เลยนะคะ ลักษณะความสัมพันธ์ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของทั้งคู่ณเวลานี้ ค่อนข้างที่ จะเป็นความรักความสัมพันธ์ที่สานต่อมา หรือว่าเชื่อมโยงมานานแล้ว อาจจะไม่ใช่คนที่เพิ่งรู้จักอะ เป็นคนที่แบบ มีกันและกันในความรู้สึกมานาน มีสายสัมพันธ์นี้มานานนะคะ แต่ว่าคนทั้งคู่นั้น อาจจะผูกมัดกันทางอารมณ์ สานต่อทางความรู้สึก ผูกมัดและให้คุณค่ากับกันและกันมากๆทางอารมณ์ แต่ทั้งคู่นั้น ก็ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าจะเป็นคนที่แบบ โอ้โฮ มั่นใจเลย อีกฝ่ายหนึ่งนั้นอยู่ในมือตัวเอง ดึงดูดน่ะ ดึงดูดแน่ๆ มีความดึงดูด attraction มีความสิเน่หา มีความรัก และอาจจะ และอาจจะพิชิตใจกันและกันได้แล้วด้วย เป็นผู้ที่มีคุณค่าเหลือเกินต่อใจของกันและกัน เพียงแต่ว่าต่างฝ่ายต่างก็มีความเล็กๆที่รู้สึกว่า เอ๊ะ อีกฝ่ายหนึ่ง จะมีใจจริงๆหรือเปล่าเนาะ ดูดวงเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของภาวะของการแบบเดาใจอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ แต่ก็รักและอยากสานต่อจังเลย รักและอยากผูกมัดจังเลย ไพ่ของ commitment สัญลักษณ์ของ commitment นะคะ ธาตุดิน โดยเฉพาะมังกร สัญลักษณ์ของ commitment ของความผูกมัด สัญลักษณ์ของการอยากจะผูกมัด อยากจะอยู่ใกล้ อยากจะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็มี passion ที่ดึงดูดต่อกันมากๆ และเป็นความสัมพันธ์ที่ตัดขาดไม่ได้ สานต่อตัดได้ยากนะคะ แต่ว่าต่างคนต่างเดาใจบางคน แล้วไพ่ก็ตรงๆ บางคนก็แบบต้องตามไล่ดูดวงว่า เอ๊ะ คนคนนี้คือคู่หรือเปล่า เขามีใจเหมือนเราไหม เธอมีใจเหมือน เหมือนที่ผมมีใจให้เธอไหม หรือว่าเธอจะตอบรับความรู้สึกของผมหรือเปล่า เธอแบบมองผมเป็นคนยังไง เขาแบบจริงจังกับฉันหรือเปล่า จะจริงใจไหม จะจริงจังไหม เป็นภาวะของต่างคนต่างเดาใจ อาการ divination ก็คือการดูดวง ก็คือการที่ก็ไม่แน่ใจนั่นแหละ จึงได้อยากรู้ แต่รักไหมรัก แล้วก็ไม่ได้อยากจะแค่มีใจ ต้องการสานต่อ ต้องการพัฒนาไปด้วยกัน ต้องการเติบโตไปด้วยกัน ต้องการที่จะให้คุณค่าต่อใจของกันและกัน ให้คุณค่ากับความรักครั้งนี้มากๆนะคะ คุณอยู่ คุณกำลังอยู่ในสายสัมพันธ์ที่คนที่คุณถามถึงนะก็ให้คุณค่ากับคุณมากๆ แล้วก็อยากสร้างโชคชะตาเนี่ย อยากสร้างโชคชะตาลักนะคะ โชคชะตา อยากสร้างพรหมลิขิต อยากสร้าง destiny ที่ดี ที่ผูกพัน ที่ผูกมัด และเติบโตเจริญรุ่งเรืองไปกับคุณ อยากจะเติบโตเคียงข้างกัน เคียงข้างกันไปกับคุณ นี่คือสถานการณ์ที่เป็นรูปแบบความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่นะคะ แต่เผอิญเผอิญว่ามีพลังงานลึกซึ้งแต่ลึกซึ้งแล้วก็อยากสานต่อนะ ลึกซึ้งแล้วก็อยากสานต่อ แต่กำลังเป็นกังวลว่า เอ๊ะ จะถูกตอบรับอย่างไรนะคะ นี่แหละเป็นภาวะอย่างนี้ ทีนี้เรามาดูกันว่า ณ เวลานี้ คนในใจของคุณเขาหรือเธอผู้นั้นกำลังคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่นะคะ อุ๊ย Chariot Chariot คือการเดินทางมาหา และยังไงก็สู้สุดใจในความสัมพันธ์นี้ สองเหรียญ พยายามจะทำทุกอย่างให้คู่ควร Chariot ก็เป็นความสมดุลนะคะ มุ่งมั่นตั้งใจนะคะ สองเหรียญก็คือการทำทุกอย่างให้คู่ควร หรือว่าอยากจะเป็นคนที่ดีพอน่ะ ที่ได้อยู่ในชีวิตของคุณ อ๋อ ดีพอที่โชคชะตา โชคชะตาจะกำหนดให้คู่กัน สิ่งที่อยู่ในความคิดของเขานะคะ ถ้าเป็นเขานะคะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆที่มาฟังเป็นผู้หญิง หรือฝั่ง Feminine นะคะ ฝั่งพลังงานของ Feminine เขาคิดอะไรเกี่ยวกับคุณอยู่ณเวลานี้ เขาจะทำทุกอย่างเลยเพื่อที่จะ แล้วเขาก็จะทำทุกอย่างในแบบที่เขาคิดเอาไว้ คิดเอาไว้ว่านี่คือสิ่งที่จะถูกคุณชื่นชมอะ Judgment แปลว่าการชื่นชมก็ได้นะคะ นี่เป็น นี่เป็นสิ่งที่จะต้องถูกคุณมองเห็นว่าเขาได้ทุ่มเท ทุ่มเท Chariot ว่าเขาได้ทุ่มเทมากเพียงใดเพื่อที่จะ เพื่อคุณน่ะ เพื่อที่จะคู่ควรหรือเพื่อที่จะได้สามารถอยู่ในชีวิตของคุณและได้ดวงใจของคุณมาได้ความรักของคุณมานะคะ เขาอยากให้คุณเห็นเขาและรู้สึกว่าเขาไม่เคยคิดที่จะ เขาไม่เคยคิดที่จะรู้สึกว่าคุณนั้นยังไงก็ได้ อะไรแบบนั้นนะคะ ถ้าหากเป็นเรื่องของคุณนั้นมันสำคัญเสมอนะคะ ถ้าหากเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับคุณนั้นมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำให้ ให้ดีเสมอนะ นี่คือสิ่งที่เขาคิดไว้ว่าคุณคือคนที่เขาเฝ้ารอแล้วอธิษฐานด้วยซ้ำ Judgment อธิษฐานด้วยซ้ำ รักแบบ รักแบบกุลีกุจอ รักแบบตื่นเต้นที่ได้พบ รักแบบตื่นเต้นที่ถ้าหากจะ จะได้เจออะไรแบบนั้นนะคะ รักแบบอย่างนั้นแหละ รักแบบกระตือรือร้น กุลีกุจอ เขาอยากทำให้คุณได้เห็นว่าเขาให้ความสำคัญกับคุณมากๆ คุณสำคัญขนาดไหนนะคะ ทีนี้สลับกัน ถ้าพี่ๆเพื่อนๆที่ฟังอยู่เป็นฝั่ง masculine ฝั่งที่เป็นผู้ชายนะคะ หรือหัวใจเป็นชายนะคะ เธอมีอะไรที่เป็นความคิดอยู่ในใจถึงคุณ เธอไม่เคยเลยสักวันที่จะรู้สึกว่าคุณไม่คู่ควร ไม่เคยเลยสักครั้งที่จะรู้สึกว่าตัวคุณนั้นดีไม่พอ เธอรู้สึกอยู่เสมอว่า เธอน่าจะแสดงออกอะไรให้มากกว่านี้ expression เธอน่าจะทำอะไรบางอย่างที่มากกว่านี้ หรือว่าสิ่งที่เธอทำให้กับคุณ หรือสิ่งที่เธอ ที่เธอแบบสื่อสารกับคุณมันเพียงพอแล้วหรือยัง และเธอก็มีความเป็นกังวลว่า ถ้าหากว่าน้อยเกินไป ถ้าหากว่าทำ ทำอะไรที่เป็นการแสดงออกถึง แสดงออกถึงความรู้สึกที่น้อยเกินไป เธอกลัวจังเลยว่าจะไม่เพียงพอที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าเธอแคร์คุณ เธอแบบให้ความสำคัญกับคุณ แต่ถ้ามันมากเกินไป ถ้ามันมากเกินไปก็เป็นกังวลจังเลยว่าคุณจะกลัวหรือเปล่า หรือคุณจะปฏิเสธหรือเปล่า แท้ที่จริงแล้วคุณจะรู้สึกแย่ไหม แล้วถ้าหากว่าจริงๆแล้วคุณไม่ได้คิดเหมือนกันแล้ว แล้วสุดท้ายแล้วมันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์หรือว่า อ่า สิ่งที่เคยใจดีต่อกันน่ะ มันย่ำแย่ลงไปไหม อันนี้ก็คือสิ่งที่เธอคิดอยู่นะคะ เรามาดูต่อ เขาผู้นี้คิดจะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ต่อไปในอนาคตอันใกล้นี้คะ อันนี้เหมือนอยากจะออกมาเลย มีไพ่สี่ถ้วยนะคะ สี่ถ้วย คือการหยิบยื่นสิ่งดีๆให้ แม้คุณจะต้องการหรือไม่ก็ตาม แม้คุณจะต้องการหรือไม่ก็ตามนะคะ <laughs> The Magician นะคะ สิ่งที่คิดจะทำในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ The Fool ราชินีถือถ้วย ห้าถ้วย ถ้าหากเร็วๆนี้ ถ้าหากเร็วๆนี้ เขาคนนี้ เร็วๆนี้ก็หมายถึงภายในหนึ่งเดือนอะไรแบบนี้ประมาณนี้นะคะ เขาคนนี้ก็จะพยายามที่จะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้กับคุณ แสดงออกถึงด้านที่สนใจเป็นมิตรนะคะ อยากจะทำให้คุณรู้สึกดี อยากจะทำให้คุณมีความสุข อยากจะทำให้คุณมีความสบายใจ แต่อาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปอะไรประมาณนั้นนะคะ ขอดูเพิ่มก่อนว่าเขาจะผูกมัดกับคุณในเร็วๆนี้หรือเปล่าคะ อัศวินถือไม้เท้านะคะ เห็น แต่ว่าเห็นพลังงานของความผูกมัดแบบ เอฟคิดว่าเนี่ยผูก แล้วก็เนี่ยดึงเลยนะคะ นี่ แล้วก็ Temperance Temperance นะคะ แต่จริงๆแล้วราชินีถือถ้วยก็มีความหมายถึงความรักการดูแลและก็การผูกมัดเช่นเดียวกันนะคะ อู้ใช่เลย ราชาถือถ้วย ราชินีถือถ้วยนะคะ เขาจะผูกมัด เขาคิดที่จะผูกมัดนะคะ หกเหรียญ เขาคิดที่จะจริงจัง และเขาก็คิดที่จะผูกมัดด้วยนะคะ เขาคนนี้คิดที่จะจริงจัง แล้วก็คิดที่จะผูกมัดด้วย เอฟเห็นสัญลักษณ์ของการผูก แล้วก็แบบ โอ้ มัดเลยแหละ <chuckles> เป็นภาวะที่เขาคิดจะทำอะไรต่อไปในความสัมพันธ์ เขาจะไม่รีบที่จะทำอะไรที่เขาอยากได้ดั่งใจ โดยทั้งๆที่เขาอยาก อยากจะทำทุกอย่างให้สมใจให้แบบชุ่มชื่นหัวใจ ทั้งๆที่เขาปรารถนามากๆ และมี passion มากๆว่าอยากจะได้รับสิ่งที่พึงพอใจจากคุณ ถ้าจะให้เอฟพูดภาษาแบบบ้านๆเลยก็คือ อยากจูบ อยากกอด อยากอะไรแบบนั้นนะคะ อยาก อยากอยู่ใกล้ อยากใกล้ชิด อยากแนบชิด อยากสัมผัสทุกอย่างแหละที่แบบความเป็นคนรัก ความอยากใกล้ชิดอะไรแบบนั้นน่ะ แต่เขาจะเป็นคนที่แบบห้ามใจตัวเองมากๆเลย ห้ามใจตัวเองมากๆเลย และเขาจะต้องนี่ไงให้อะไรบางอย่างให้สถานการณ์ที่แบบคุณจะต้องมั่นใจก่อนว่าเขาจะสามารถดูแลคุณได้ และเขาก็ถ้าหากว่าคุณยังไม่พร้อม หรือว่าถ้าหากว่าเขายังดีไม่พอยังไงเขาก็จะมอบความรักต่อให้ตัวคุณจะรู้สึกว่า ชอบเขาหรือไม่ชอบเขา เขาก็จะมอบให้อยู่ดี และเขาก็จะ แล้วเขาก็จะทำจนกว่าทำทุกอย่างที่เป็นการทำให้คุณไว้วางใจ ทำให้คุณสบายใจ ทำให้คุณรู้สึกว่าเขาดีพอ แล้วเขาจะขอใกล้ชิด หรือเขาก็จะขอแบบ อยู่ใกล้ๆในชีวิตของคุณ แบบนี้แหละ นี่คือสิ่งที่เขาคิดว่าเขาจะทำ เพราะว่านี่คือการทำทุกอย่างให้พร้อม The Magician การทำทุกอย่างให้พร้อม การทำทุกอย่างให้ดีพอ แล้วจะอยู่ในชีวิตของคุณแล้ว แล้วแต่คุณจะกรุณา แล้วแต่คุณจะกรุณา แล้วแต่คุณจะตัดสิน ประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าหากสลับกันนะคะ ถ้าเป็นเธอล่ะ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆที่ฟังนะคะ มาเลยนะคะ พลังงานของ มัสคูลีน ผู้ที่เป็นผู้ชายหรือใจเป็นชายนะคะ เธอรู้สึกอย่างไร โอ๊ย เธอรู้สึกยังไง คิดบอกไปแล้ว เธอคิดจะทำอะไรในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ ในความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เธอ เธอจะ แม้ว่าคุณจะไม่ได้ อันนี้ค่อนข้าง อันนี้ค่อนข้างแบบอาจจะแบบมีรายละเอียดหน่อยนะคะ เธอ แม้ว่าเธอจะไม่ได้ ยังไม่ได้รับอะไรที่เห็น เห็นว่าตัวคุณนั้นจะมอบอะไรให้ แม้ว่าเธอยังไม่ได้ ไม่ได้เห็นอะไรชัดเจนว่าคุณและเธอจะลงเอยกันในที่ตรงไหน แต่ไม่ว่ายังไงในความสัมพันธ์นี้ เธอเหมือนกับจะประ ประคบประหงมหรือว่าประคับประคองความรู้สึกดีๆ และไม่ว่าจะมีสถานการณ์ใดที่คอยเบียดเบียนให้เธอไม่แน่ใจ ให้เธอเป็นกังวลใจว่า อ่า คุณนั้นมองว่าเธอใช่หรือเปล่า และคอยเบียดเบียนอารมณ์ให้เธอรู้สึกกังวลและไม่มั่นใจในคุณค่าหรือไม่มั่นใจในความรู้สึกว่าแท้ที่จริงแล้ว เอ๊ะ แบบ คุณจะเชื่อมต่อไหมเนาะ คุณจะสานต่อความสัมพันธ์ไหมเนาะ คุณจะเอาจริงเอาจังหรือเปล่าเนาะ กับการ กับการแบบได้อยู่ด้วยกัน แต่เธอก็ไม่ว่ายังไง ไม่ว่าจะถูกคุณ อ่า เพิกเฉย หรือว่าไม่ว่าจะ คุณจะเฉยๆไป หรือว่าคุณจะอาจจะไม่พัฒนาความสัมพันธ์ ยังไงเธอก็จะไม่ ไม่บีบหรือหรือว่าไม่หาทางที่จะตั้งแง่หรือว่าไม่มีทางทำอะไรที่เป็นการที่เป็นการแบบหาทางมีชั้นเชิงอะไรเพื่อดึงดูดใจเพื่อดึงดูดความเพื่อดึงดูดความอยากแบบเอาชนะใจหรือว่าเพื่อดึงดูดให้คุณรู้สึกว่าคุณต้องไล่ล่านะคุณต้องคุณต้องทุ่มเทนะไม่อย่างนั้นฉันไม่แคร์คุณนะไม่อย่างนั้นฉันแบบจะแบบไม่สนใจไม่ให้คุณค่าไม่เลยเธอก็จะอยู่ในโหมดของความเป็นมิตรนะคะเธอจะอยู่ในโหมดของความเป็นมิตรเธอจะอยู่ในโหมดของความเป็นกัลยาณมิตรและไม่ว่ายังไงคุณมีคุณค่าเสมอต่อใจของเธอนะคะแต่ถ้าถามว่าเธอจะทำยังไงเธอไม่กล้าไล่ล่าเธอไม่กล้าเข้าหาเธออาจจะไม่กล้าแสดงออกอะไรมากมายเพราะว่ามันก็เป็นเรื่องของผู้หญิงผู้หญิงอะนั่นนะคะเอฟก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะมันก็เป็นพลังงานของก็เพราะว่าเป็นผู้หญิงนั่นแหละก็เพราะว่าโอ้ออกนอกหน้าอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ <laughs> ก็ต้องพูดประมาณนี้แหละนะคะก็เพราะว่าออกนอกหน้าอะไรไม่ได้แต่ถ้าจะถามว่าจะต้องทำอะไรแบบโอ้ใช้ชั้นเชิงดึงดูดดึงดูดความเหนือกว่าใช้อิทธิพลอะไรต่างๆนานาหรือจะให้หรือจะให้แบบทำอะไรที่เป็นการแบบบีบเค้นบีบคั้นอะไรต่างๆนานาเพื่อให้คุณรู้สึกสูญเสียความมั่นใจจะได้มาวิ่งไล่ล่าเธอไม่ทำไม่อยากบั่นทอนกำลังใจไม่อยากบั่นทอนความมั่นใจในตัวเองของคุณนะคะนี่เป็นมิตรเสมอน่ะให้ให้เกียรติเสมอเป็นมิตรเสมอแต่ว่าถ้าถามว่าชอบมากไหมรอไหมก็คือปรารถนาที่จะได้อยู่ในชีวิตของคุณไหมปรารถนาอยากจะสำคัญในชีวิตของคุณไหมแน่นอนนั่นคือสิ่งที่เธอเป็นและจะทำด้วยนี่คือสิ่งที่อยู่เป็นอยู่ <laughs> ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วยนะคะและแน่นอนเลยว่าเนี่ยเธอคล้ายๆกับผูกมัดตัวเองไปแล้วแค่ภายนอกไม่ได้ผูกมัดเขาตั้งใจอยู่แล้วไม่ไม่มีทางยอมสูญเสียไม่ปล่อยมือยังไงก็จะสานต่อตั้งแต่ไพ่ออกมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆสรุปพลังงานดูซิสรุปพลังงานดูซิว่าไพ่อยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมบ้างนะคะไพ่มีอะไรอยากจะบอกเพิ่มเติมอีกบ้างนะคะอู้ยืนยันพลังงานอันเดียวพอไม่ต้องเปิดเพิ่มแล้วนะคะ <laughs> ยืนยันพลังงาน <laughs> คนที่ฟังอยู่ก็จะหัวเราะเอาไปเลยอันนี้ก็คือแบบลงตัวแล้วอะไรที่แบบเฝ้ารออยู่น่ะนะคะคุ้มค่ากับการรอคอยแน่นอนและพลังงานนี้เดี๋ยวจะเป็นพลังงานที่เก็บเอาไว้ได้เลยเก็บเอาไว้ได้เลยเรื่องราวดีๆพลังงานบวกๆมาถึงคุณแล้วใครที่ได้ฟังคลิปนี้มีเกณฑ์สมหวังในความรักมีเกณฑ์ลงเอยในความรักนะคะจบแล้วนะคะพี่ๆเพื่อนๆวันนี้เอฟจะมาคลิปแบบไม่ยาวเกินไปนะคะเผื่อพี่ๆเพื่อนๆที่จะได้ฟังอะไรแล้วสั้นๆนะคะพอให้ได้แบบรับความกระชุ่มกระชวยจิตใจ ไปแล้วนะคะ พี่ๆเพื่อนๆทุกคน ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวมาทำให้อีกนะคะ กับ Random เรื่อยๆ วันนี้ก็ฟังแบบชื่นใจจังเลยแล้ว อันนี้คือสิ่งที่เรื่องราวที่มีเกณฑ์ที่จะเกิดขึ้นและสานต่อต่อเนื่องไปเรื่อยๆ continuance นะคะ นี่คือความสัมพันธ์ที่ได้สานต่อแน่นอน นี่คือความสัมพันธ์ที่มาเพื่อเป็น true love ลงตัวอภิรมย์สมรักนะคะ ไปแล้วค่ะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่าน ประสบความสำเร็จในความรัก ประสบความสำเร็จในชีวิต มั่งคั่งและร่ำรวยอย่างมั่นคงยั่งยืน สุขภาพกาย สุขภาพใจแข็งแรงแจ่มใสเบิกบาน ความรักปกป้องคุ้มครองทุกคนเลยนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลย สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ